ขายของพ่อไงสัตว์
เออ
ตังค์ไม่พอ
เฮ้ย ไม่ด่าด่าพ่อใครเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลไม่คือเราด่าพ่อใครเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุยก่อนมึงด่าพ่อใครสัตว์
ด่าพ่อไอ้เรื่องคุยโทรศัพท์ไอ้เรื่องอยู่
อ๋ออ๋อโอเค
ฮัลโหลเอางี้มึงมาหากูที่อู่โอเคไหม
ไม่มีครับ
มาหากู
ขอบคุณครับ
เองจะพักข้า
อ๋อมึงเอามึงขายของให้เสร็จก่อนมึงขายของให้เสร็จก่อน โอเคเพราะเดี๋ยวพี่จะรอเอาเอาเอาเงินไปแต่งรถไงพี่จะซื้อไอเจ็ดมาใหม่
เฮ้ยขึ้นมาทำไม
เออแค่นั้น
ไม่ไม่ไม่มึงจะตีเนียนโทรศัพท์แล้วขึ้นมาแล้วกูหมายความว่าไงเนี่ย
อะไรนะ ไม่
เหี้ยคนเปิดเยอะเลยสัตว์แสดงว่าข้างในเต็มแน่เลย ข้างในเต็มแน่เลย สวัสดีครับพี่ก้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ คนดูไม่ต้อง มาขอเลขบัญชีผมหรอกใจดีเกิน พวก supporter ผมที่แบบ บอกอยากจะช่วยเอาไว้ทำคอนเทนต์ใช่ไหมถ้าอยากให้ไปให้น้องๆในแก๊งเลยครับให้ให้น้องๆในโอเวอร์เลย นายกไม่ลงหัวครับมีอะไรติดต่อดีซีครับไอ้สัตว์ โอ้ย
ได้ครับ
โอ้ย
คือคือคือใช้เส้น คือใช้เส้นว่างั้นเอา
ไม่ได้ใช้เส้นแต่คือเอานี่มันอันนี้
นอกเวลา
อันนี้คือซื้อก็ไอ้เหี้ยติดธุระมาทำทำเพื่อส่วนรวม
นอกเวลา
เร็ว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 
ไหนไหนสลิปไหน ในดิสเหรอ
โอ้ เดดิสเดดิสเดดิส เอา
กี่ลูกเนี่ย
เร็วดูเองเร็ว เร็ว ดูสารทวิตปลอมไปเนี่ย
ไหนวะ พี่ส่งผิดคนมาเนี่ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอก่อนรอก่อนรอก่อน เฮ้ยเอ้ยไม่ไหวเลยเชื่อใจกันอีก
Hey, wake up.
ทุกคนดูไว้นะเว้ยเนี่ย ในเวลาไม่ซื้อซื้อนอกเวลา แล้วก็ต้องเรียกนายกมามาขายให้ ที่จริงนี่เวลาพักของผมของผมแล้วเนี่ยเนี่ยสามทุ่มแล้วเนี่ย คือแบบเนี่ยสามทุ่มสิบเจ็ดนาทีอะเลยมาสิบเจ็ดนาทีแล้วให้โอนเงินถึงหกโมงดูสามชั่วโมงกว่า ตอนกลางวันตื่นมาก็แทนที่จะโอนก่อนโอ้ไม่อยากพูดเนาะ
เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็คือมันยุ่งงานยุ่ง
ลูกใช่ไหมที่พิมพ์มาเนี่ยลูกใช่ไหม
ก็ดูสลิปเอาดูสลิปเอา
สุลต่านของจริงเขาเขาเออกาชา
เร็วๆเฮ้ยไอ้สัตว์
แป๊บนึงได้ไหมกาชาหมดฮัลโหล
เร็วๆโอ้โห
ผมว่าให้น้องไปแจกมาเลยไงผมไม่ได้เอามา
ไม่คือกิฟต์ในตัวได้ไหมหนึ่งศูนย์เก้าหกไปแล้ว หนึ่งศูนย์เก้าหก ดูสลิปเอาหนึ่งศูนย์เก้าหกลงไป ขอบคุณทวีศักดิ์ครับดีตามที่สามครับอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ เชื่อในผมลิขิตไหมเฮ้ยผมเชื่อในชายผมแดงอยู่แล้วคือคนมันเกิดเป็นพี่รักน้องรักกันไหนเฮียสายสัมพันธ์ในจิตมันก็เชื่อมกันอยู่แล้วเป็นธรรมดาคือมันก็ต้องแบบมันจ้าเอกกันอยู่แล้ว ยามใดที่ผมเดือดร้อนน้องผมก็จะรับรู้แล้วก็ได้ ยื่นมือมาช่วยเหลือ แต่ยามใดที่ผมสุขสบายและมีความสุขน้องผมก็จะยินดีที่จะมาแบ่งปันความสุขนั้นผมด้วย ไม่คือระบบกาชา มันมันต้องนับเป็นจำนวนครับคือเวลามันเอาออกมาจาก database อ่ะมันจะเอาออกมาแบบพอดีเลขกลมๆแบบหนึ่งล้านลูกอย่างนี้ ถ้าสมมติหายไปเจ็ดหายไปเจ็ดหายไปเจ็ดแสนลูกเงี้ย เงินในเงินเงินสลิปกับตารางที่ทำที่เข้าบัญชีธนาคารก็ต้องเจ็ดล้านคือมันต้องแบบตรงตรงตรงทุกอันเข้าใจปะ ขอบคุณสุล่าครับหนึ่งร้อยดวงครับคนดูพอเข้าใจปะคนดู get feel ปะ คือมันต้องขาวสะอาดเนี่ยทีมงานหลังบ้านนะ คือมันเสกออกมาเท่าไหนหายไปกี่ลูกเงินเข้าบริษัทกี่ลูกเงินปีสลิปทั้งหมดกี่ลูกมันต้องแบบชัดเจน ไอสัตว์ใครวะ เฮียรีบซะด้วย ขอบคุณมาคอสครับขอห้าพันนี่คือห้าพันบาทใช่ไหมห้าร้อยลูกเฮ้ยได้อยู่แล้ว
เห็นที่
เป็นไงใช้ของเสร็จยัง
คิวลอยอ่ะงงเลย
คอปเปอร์มา แปดศูนย์สอง
พี่ดำสวัสดีค่ะ
พี่ดำสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่ดำสวัสดีครับพี่
พี่ดำสวัสดีค่ะ
ศิลาคอปเปอร์
ไอ้อ้วนไปไหนอ่ะ
พี่อ้วนไปกินข้าวพี่เดี๋ยวมา
โอเค
พี่ว่าไปรออะไรมา
สามทุ่มครึ่งใช่ไหมพี่
ไปเอาที่เบลไป
ไม่น่ารู้เรื่อง
เดี๋ยวซื้อเพิ่มดีกว่า
ประชุม
ไปเอาที่เบลเลย
พี่รู้ใช่ไหมพี่
รู้กูเป็นคนสั่งเองอ่ะ
โอเคพี่งั้นเจอที่แลนด์สามทุ่มครึ่งพี่
เออ
พี่ดำมาเลยพี่
เออ
พี่ดำเอาข้าวบอลลุงจะชักแจกข้าวมา
พี่ต้องรู้ขอข้าวจานหนึ่งได้ไหม
พี่ให้เบิ้ลเลย
เจ็ดหกแปดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไอ้บิลลี่มันรวยแล้วบิลลี่ได้ไปกี่ลูกบิลลี่อ่ะบิลลี่ บิลลี่เปิดไปกี่ลูกแล้วบิลลี่ให้พี่บ้างเหอะน้อง ไม่เห็นรูปที่พี่แบงค์ลงเลยไปจริงไปจริงไปผมไปถึงช้าไงไปถึงตอนที่พวกมันคุยกันไปเสร็จก่อนแล้วตอนที่แบบเขาถ่ายรูปพักเที่ยงกันแล้วอ่ะ หมอครับนอนหน่อยครับ
นอนไหมคะ
แจ้งหน่อยครับ
อ่ะทำไมบอกคิดถึงคนดูไม่เชื่ออีก เวอร์ตรงไหน บิลลี่แจมมาเยอะ ใช่เหรอเออบิลลี่แจมมาเยอะแทนที่จะแบบเออแทนที่แจมแล้วแบบแบ่งพี่บ้างน้องน้องรักน้อง love ช่วงนี้พี่ก็แย่ว่ะ
แชทหรือยังอ่ะ
จริง
รับแชทให้
ขอถามได้ไหมพูดถึงเรื่องอีสปอร์ตการจัดงานรูปไฟโอ้หลายเรื่องครับมันหลายเรื่องแทบจะทุกเรื่องเลยอีสปอร์ตด้วยสังกัดด้วย เยอะสารพัดเต็มไปหมดเลย
ครับ
เดี๋ยวผมผมผมลองแกล้งทักหามันดูอะ
หายแล้วเขาหายแล้ว
เรียบร้อยค่ะ อันนี้เคสเลน
เฮ้ยหันไม่เห็นแชทแบบบางคนแบบ ไม่มีโล่ supporter โอ้ยแล้วบอกอยากจะสนับสนุนกันจริงโอ้เศร้าไหวอ่ะ เห็นแล้วแบบเสียใจว่ะ ไม่เคยแบบส่งเลขบัญชีให้โอนค่ากาชาให้เปย์เลยนะจริง ถ้าอยากสนับสนุนก็ supporter กันดีกว่าเว้ยเก้าสิบเก้าบาทเองเว้ยจริงจากใจเลย
เคสไหนคะพี่วาย
อ่าหาดีแล้วครับ
ได้ค่ะแป๊บนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราแต่งนะคะ
หายแล้วครับหมอ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เคสเกาะเนาะ
เย้ ให้น้องๆคนสนิทด้วย
ไปลงมา
ขอบคุณคนราชบุรีครับ resub ที่สองครับอยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะฮะ เออถ้าคนดูอยากจะ support ผมอยากจะช่วยผมเติมกาชาไม่ต้องหรอกมันเยอะคนดูกด sub ผมดีกว่าแค่นั้นผมก็ชื่นใจแล้วเก้าสิบเก้าบาทแค่นั้นพอจบ ชิวๆเลย พี่ให้ผมตลอดเข้ามาเข้าใจพูดดีกว่าขอบคุณปันครับขอบคุณสำหรับ supporter ครับ แล้วก็ดู family นะฮะ พอสุรัตน์ครับหนึ่งร้อยดวง โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหเช็ดขาวเพียบเลยโอ้โหเอ้ยแทนโพเขากลับมาแล้วว่าขอบคุณแทนโพสำหรับห้า gift sub ครับ กินอะไรวันนี้กินหนำเลียบหนำเลียบเหมือนเดิม เมนูโปรด
กระเป๋าสี่สี่ศูนย์ครับ ใช้ชื่ออะไรเอ่ย
เกี๊ยวกาเซียส
ทิวเขาค่ะ
กระเป๋าเก้าแปดศูนย์ครับ
มาด้วยกันไหม
โอเค
เออโหคือแบบ supporter เดือนละเก้าสิบเก้าบาทไม่เกินใจหรอกเว้ยจริง
สามเจ็ดเก้า
กับคนที่มันขยันที่มันทุ่มเทขนาดเนี้ยที่มันเต็มที่กับ stream ขนาดเนี้ย ไม่เกินใจหรอก เนอะ ใครที่ได้ gift sub ก็อย่าลืมกดรับด้วยนะจ๊ะ
เก้าแปดศูนย์ครับเก้าแปดศูนย์
ขายของพ่อไงสัตว์
เฮ้ย ไม่ด่าด่าพ่อใครเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลไม่คือเราด่าพ่อใครเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุยก่อนมึงด่าพ่อใครสัตว์
แต่พ่อไอ้เรื่องคุยโทรศัพท์ไปเรื่องอยู่
อ๋อโอเค
ฮัลโหลเอางี้มึงมาหากูที่อู่ใช่ไหม
ไม่ ครับ
มาหากู
ขอบคุณครับ
อ๋อมึงเอามึงขายของให้เสร็จก่อนมึงขายของให้เสร็จก่อน โอเคเพราะเดี๋ยวพี่จะรอเอาเอาเอาเงินไปแต่งรถไง
เฮ้ยขึ้นมาทำไม
เออ
ไม่ไม่ไม่มึงจะตีเนียนโทรศัพท์แล้วขึ้นมารถกูหมายความว่าไงเนี่ย
ไม่ไม่ผมไม่ได้ตีเนียนผมขึ้นมาเลยเนี่ยตอนแรกว่าจะมาแต่งรถแล้วเจอพี่วันนี้เลยอ่ะ ผมเพิ่งซื้อ ไอ เจ็ด มาใหม่อ่ะพี่ว่าไง
ก็เท่ดีก็ไปแต่งรถก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวคิวยาวไม่พี่จะไปประชุมแก๊งพี่ไม่พี่จะไปประชุมแก๊งน้อง
ไม่เป็นไรโถอยู่ ไม่เป็นไรผมไปประชุมด้วย
ก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยมันเรื่องภายใน
อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างงี้
เอางี้เอา
พี่พี่จัดเท่าไหร่พี่จัดเท่าไหร่ผมถามจริง
<laughs> ไม่ใช่เอางี้ก่อนมึงบอกมึงจะมึงจะให้พี่อ่ะให้พี่เท่าไหร่ดีวะ
ผมไม่มีผมเปิดหมดแล้วพี่เลิฟ
เอาแล้วเมื่อกี้บอกจะให้พี่ไงโถน้องเลิฟ
พี่จะเอาอะไรอ่ะไม่ถ้าเอาเป็นของอ่ะให้ได้แต่เป็นกาชาไม่มีผม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาน้องให้พี่ไปเยอะแล้วพอแล้วไม่เอา
แต่ผมขอนิดนึงแล้วว่าล่ะไม่ใช่
ไม่แต่คือแต่คือพี่ก็ให้น้องเยอะแล้วเหมือนกันนะ
โอ้โหพี่เลิฟไอ้ย่าพี่เลิฟโอ้
จ้า ไม่พี่ซื้อแค่ห้าพันเอง
ห้าหมื่นผมดูอยู่เมื่อวานอ่ะ
ห้าพันลูก
ใช่เปล่า
เอาไอ้เหี้ยคนตัวไปไอ้สัตว์เพิ่งไปเอามาเนี่ย
นะผมเชื่อใจพี่อยู่แล้วผมเชื่อใจพี่อยู่แล้วเดี๋ยวเขาหลอก
เออโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวประชุมแก๊งก่อนนะ เดี๋ยว
นั่นเดี๋ยวผมไปด้วยนะผมยืนรอ
<laughs> ประชุมแก๊งแต่งรถก่อน
ไม่ก็เออผมยืนรอไงเดี๋ยวผมยืนรอพี่
ก็คำไหนคำนั้นแต่งรถช่างเอามันลงไปแต่งรถหน่อย
แต่งรถเนี่ยมัน
เออ
ผมแต่งผมแต่งผมแต่งเจอกันพี่
เออเออโอเคเอาเจอกัน แม่มีการบอกว่าผมดูอยู่ด้วยไอ้สัตว์ <laughs> โคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์ ขอบคุณบอลบอลครับขอบคุณเลิฟยูครับขอบคุณเบลลี่ครับ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.